โอเค ไป เดี๋ยวเราไปรับกำไรนักเตะกันดีกว่านะครับ นี่ กำไร
เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกอยู่นะครับ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับ ร้าน CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% ครับ แล้วทุกแพ็คของเขาเนี่ยคือราคาถูกกว่าในเกมมากนะครับทุกคน โอ้โห ราคาถูกแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปกดแล้วเข้าไปจัดกันได้เลยครับ
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ OMANTIME วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีหาเงินง่ายๆนะครับ ฉบับสายฟรี สายงบน้อย แล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับ
Wow.
ก็ ถือซะว่าเป็นการฉลอง 1,500 ผู้ติดตามของผมนะ คือผมจะบอกให้หมดเลยนะครับว่า ตรงไหนทำยังไงอะไรยังไงนะครับ คือจะบอกหมดเลยนะครับ เป็นวิธีหาเงินเท่าที่ผมรู้นะครับ
Okay.
แล้วก็ใคร ที่ยังไม่ได้ดูคลิปของอินิกี้วิลเลียมก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีหาเงินกันเลยนะครับ อันดับแรกก็เข้าไปที่กิจกรรม retrostars ก่อนเลยครับ อันดับแรกเลย
Okay.
มันจะมีวิธีหาเงินง่ายๆอยู่นะครับ ตรงนี้ ให้ทุกคนเลื่อนไปริมสุดเลยนะครับ นี่คือกิจกรรมดาวการจัดอันดับนะครับ กิจกรรมนี้เล่นง่ายๆครับ ก็คือ เล่นตรงนี้ให้ครบครับ เนี่ยคือตรงไหนก็ได้เนี่ย คือที่จะเอาแต้มเนี่ย แต้มการจัดอันดับนะครับ เล่นให้แต้มมันขึ้นไปสัก 90 ก็ได้ครับ หรือ 100 ก็ได้ แล้วก็ทุกคนก็จะได้รับรางวัลตรงนี้นะครับ ก็เป็นเงิน 10M ครับ แล้วก็เพชร 1,000 เพชร แล้วก็ได้สุ่มนักเตะด้วยนะครับ แล้วส่วนสุดท้ายก็ skill boost นะครับ ง่ายๆเลยครับ แค่ทำกิจกรรมตรงนี้ก็ได้ 10M แล้วนะครับ โอเคครับ ก็วิธีต่อไปก็ ง่ายเหมือนกันครับ แต่ทุกคนต้องสะสมเพชรหน่อยนะ คือมันใช้เพชรไง เพชรนี่ก็หาไม่ยากนะครับ มันก็อยู่ใน Star Pass Star Pass ใหญ่ แล้วก็ Star Pass เล็กนะครับ คือหาง่ายมากๆเลยนะครับ วิธีนี้ก็คือเป็นการสุ่มนักเตะไปขายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยนะครับ แล้วก็จะเอาไปขายเลย มา เรามาดูกันว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะ ไป รอแสงไหม แสงหนึ่งไป ปึ๊บ วิธีนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ เฮ้ย โอซิมเฮนดิ โอ้โห นึกว่าโอซิมเฮนนะครับ แหม ใครก็ไม่รู้นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้ประจำเลย คือใช้บ่อยมากนะครับ เวลาไม่มีตังก็มาถลุงเพชรอย่างนี้แหละ ไปครับ ไปกันต่อครับ รอบนี้ขอรอแสงสัก2ทีนะ เผื่อจะแบบได้ตัวดีๆนะครับ แบบ 50M บวกอย่างเงี้ย ปื๊บ รอบที่แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยผมเหมือนจะสุ่มได้เฟอร์ดินานนะ เอาไปขายละ ได้10กว่า M ครับ โอเค 109 วิลสัน ตอนนี้กี่บาทวะ อ้าว ดูไม่ได้ ไม่ได้ตั้งราคา มันได้กี่ทีนะ 2,500 ปะ รวดเดียวเลย เดี๋ยวจะนาน คลิปมันจะนานเกิน เพราะเดี๋ยวยังมีวิธีต่อไปอีกครับ อันนี้ก็รอแสงสัก3ทีเนาะ 2แล้ว อีกทีนึง แสงมา ปื๊บ ไป อ้าว ไม่มีวอล์กให้ดูเหรอรอบเนี้ย ครับ ได้ตังค์4.3 ล้าน ว้าว นี่ไง แป๊บเดียวได้มา4.3 ล้านแล้ว แหม ก็ skill boost เหรอ โอเค เปิดหมดเลย ปื๊บ เลื่อนมา อ้าว อ๋อ ได้ตังค์มาแทนนี่เอง ได้แค่ตัวเดียวเองนะครับ ก็วิธีนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็คือสุ่มนักเตะอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอไปขายนักเตะแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็จะไปอธิบายวิธีต่อไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็จะมารับตังค์ท้ายคลิปครับ อยู่ไหนอะ โอเค วิลสัน โอ้ มันจะขายยาก อันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า อยากเล่นอ่ะ อยู่ไหนวะ โอเค ตัวนี้1ตัว ขายไปเลย นั่น ขายได้ด้วย แจ๋ว หาไม่เจอ ล่าสุดผมหาอีกตัวไม่เจอทุกคน อีกตัวมัน109ไม่ใช่เหรอ 109 109 อ๋อ อยู่นี่ไง ขาย โอเคครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยครับ วิธีต่อไปก็เข้ามาที่ร้านค้านะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปที่ร้านอีเวนต์นะครับ นี่ครับคู่แข่ง Division นะครับ ก็คือให้ทุกคนไปเก็บสะสมแต้มมานะครับ ไอ้แต้มเนี่ยมันชื่อแต้มอะไรอ่ะโทเค็นผู้ท้าชิงนะครับ ยิ่งสะสมเยอะยิ่งดีนะครับ ก็สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับ คือมันแลกได้ 30 ครั้ง ทุกคนก็จะได้ไปอยู่ประมาณ 30M นะครับ แล้วก็จะใช้แต้มในการแลก 30 ครั้งเนี่ย มันก็ใช้อยู่ประมาณ 3,000 แต้มเนาะ โอเคครับ แล้วก็ถ้าถามว่าไอ้แต้มผู้ท้าชิงเนี่ยมันได้จากตรงไหนนะครับ ก็คือได้จากการลงแรงนะครับ ลงแรงทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Manager หรือ Head to Head แล้วก็ VSA ครับ คือจะได้แต้มหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถมาสุ่มนักเตะไปขายได้ด้วยนะ เนี่ยตรงเนี้ยคือสุ่มแล้วมันขายได้นะครับ แต่จริงๆผมอยากจะสุ่มให้ดูอยู่นะ แต่ว่าผมไม่มีไง คือมันไม่พอไงทุกคน มีอยู่แค่ 1,300 เองนะครับ ขาดอยู่ 200 ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ว่าจะเอามาแลกตังค์หรือจะเอามาแลกนักเตะไปขายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ส่วนวิธีต่อไปนะครับ วิธีต่อไปก็ไปที่ การเดินทางของฮีโร่ครับ อันนี้ก็เข้าไปที่พันธมิตรฮีโร่เลย ก็คือไอ้เล่นไอ้กิจกรรมหน้าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมก็ลืมบอกนะ ก็คือเนี่ยเล่นกิจกรรมเนี่ยเพื่อเอาแต้มนะครับ นี่เอาแต้ม เอาแต้ม วันหนึ่งก็จะได้อยู่ตกประมาณวันละ 40 แต้มนะตรงเนี้ย เนี่ยเอาแต้มตรงเนี้ยไปแลกนักเตะนะครับ ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องมองนะครับ คืออย่าเพิ่งไปมองมัน เพราะว่ามันขายไม่ได้ มันแลกมาแล้วก็ขายไม่ได้นะครับ คือถ้าใครยังไม่ทำก็นี่ครับ มาตรงนี้ก่อนเลย นี่ เอาโทเค็นมาแลก2ตัวนี้นะครับ เนี่ย ทุกคนจะงงไหมเนี่ย ผมอธิบายงงไหม ก็เดี๋ยวผมไปแลกแต้มให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าทุกคนผู้เล่นใหม่มาเนี่ย ก็คือถ้ามาเล่นไอ้กิจกรรมตรงเมื่อกี้ ไอ้ที่ว่าได้ 40 แต้มต่อวันอ่ะ ก็คงจะเป็นแต้มอันนี้แล้วนะครับ โทเค็นฮีโร่ ไอ้2นิ้วเนี่ย ผมเรียกเป็น2นิ้วนะ 2ขีดดีกว่าง่ายๆนะครับ ก็คือแล้วถ้าถามว่าจะหาแต้มนี้ยังไงนะ ก็เข้าไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้เข้าร้านค้าบ่อยเหลือเกินนะครับ อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ไปแลกตรงนี้ครับ นี่ มันจะได้แต้มนี้ 3 นะครับ 3 แต้มต่อ1ครั้งนะครับ แล้วก็จะใช้ไอ้แต้มฮีโร่เนี่ย เมื่อกี้ไอ้2ขีดเมื่อกี้ 7 แต้มนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะแลกเลย เมื่อกี้ผมขาดอยู่เท่าไหร่นะ ประมาณ 40 ได้มั้ง ก็ เอามาสัก 15 ครั้งแล้วกัน ปึ๊บ โอเค เป๊ะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปแลกนักเตะกันเลยครับ ก็คลิปนี้ถ้ายาวเกินไปก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ หรือถ้ามันงงก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยเช่นกัน ป่ะ เดี๋ยวแลกนักเตะกันก่อนเลย 2 คนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่รู้แล้วก็อย่าบ่นผมนะครับ ก็คือ ทำให้สำหรับคนที่ไม่รู้โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องดูวอล์กนะ จริงๆถ้ามันแลกแล้วขายได้เนี่ยจะดีมากเลยนะ แต่เสียดายมันขายไม่ได้ โอเคครับ แล้วทุกคนเนี่ยถ้าทำตามผมเสร็จแล้วนะครับ ก็คือแล้วผมจะพาไปที่ต่อไปเลยครับ จะพาไปแลกนักเตะนะทุกคน ไป นี่ครับ การเดินทางของฮีโร่ครับ มา ได้เวลามาแลกตรงนี้แล้ว จิ้มเข้าไปเลยนะครับ มา 2 ครั้งเนี่ย แลกได้2ทีนะครับ นักเตะ2คนเนี่ย ถ้าแลกมาแล้วก็จะไม่สามารถกลับไปแลกอีกได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร แต่คือมันแลกไม่ได้ไงทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มตัวกันนะครับ ก็ 111 นะครับ 111 บวก ตัวนี้ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ 70M เกือบทุกตัวเลยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้กูลิตนะครับ เพราะว่ากูลิตนี่มัน100กว่า M เลยมั้ง เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ป่าววะ ผมก็จำไม่ได้ น่าจะใช่แหละ ช่างมัน แต่อยากได้กูลิต จิ้มก่อน3ที 1 2 แล้ว 3 ไป 3 มาแล้ว ไป โอเค ปึ๊บ แลกกูลิตมา มาเลย เราแสง2ทีพอ กูลิตมา กูลิต กูลิตต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย กูลิตอะ กูลิตมา มา เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ โอ้ ไม่ใช่ CDM ลิเวอร์พูล
Oh, that's hot. That's hot.
อลองโซ่นะครับทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ 61M เป็นไง คือผมยังไม่ลงทุนอะไรเลยนะครับเนี่ย แป๊บเดียวได้ 61M แล้วทุกคน โอ้โห โคตรจะดี เดี๋ยวไปขายเลย แล้วก็จะไปดูวิธีต่อไปกันต่อนะครับ โอเค อลองโซ่ โอ้ ก็ยัง ก็ขายไปก่อน แต่มันขายออกอยู่แล้วแหละ เพราะว่าคนขายกันไม่เยอะนะครับ โอเค ไป ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีสุดท้ายกันเลยนะครับ ก็ สุดท้ายเลยดีป่ะนะ ก็เดี๋ยวมันยังมีอีกวิธีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเอาแนะนำวิธีนี้ก่อน ก็วิธีนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันครับ แค่ทุกคนมีนักเตะที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็นักเตะที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ก็สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ง่ายๆเลยทุกคน นี้ไม่มี อันนี้ไม่มี เดี๋ยว อยู่ไหนนะ อันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะรวมนักเตะที่ขายไม่ได้นะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เฮ้ย ใช่แล้ว อันนี้แหละ คือนักเตะที่ขายไม่ได้เนี่ยแหละ โอ้ย ผมหลงอะไรของผมเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวแลกไปเลยนะ อันนี้มัน เอ้า กดแลกไปแล้ว ยังไม่ได้เทรนออกเลย แต่ไม่เป็นไร ช่างมัน มีแค่ 11 แต้มเอง ไป 22 ล้านมาไหม โอ้ 4 ล้าน 9 เมื่อกี้ตอนเข้ามาเนี่ย ตังผมมันมีอยู่แค่ กี่บาทนะ มันมีอยู่ 50 กว่า M เองนะครับ ตอนนี้เพิ่มมา 60 กว่า M ละ โอเค ไป 4 ล้านกว่า อันนี้เก็บไว้ก่อน เสียดายนักเตะ เข้าไป เดี๋ยวแลกให้ดูอีกนะ อันนี้แล้วกัน ไป โอเค ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ปรับ โอเค พอ แค่นี้พอนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนนะครับ ว่าผมจะย่อยตัวไหนต่อนะครับ <laughs> แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับ อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้ว คือเป็นอะไรที่ทุกคนมองข้ามมากเลยนะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับ มองข้ามตรงนี้ไปนะครับ ก็คือในทัวร์ลีก เฮ้ย ทัวร์เรียกเขาว่า ทัวร์ลีกนะครับ ก็วิธีนี้ก็ให้ทุกคนเล่นกิจกรรมนะครับ เพื่อเอาแต้มตรงนี้นะครับ แต้มทัวร์ลีกนะครับ เก็บสะสมให้ได้เยอะๆก็ดีนะครับ ก็เก็บไว้ แล้วก็เอามาแลกนักเตะตรงนี้นะครับ เนี่ย สำหรับคนที่ยังไม่ได้แลกนะ ผมจะบอกราคาคร่าวๆไว้ฟังนะ คือ ไอ้ตัวเนี้ยมันขายได้3ล้าน แล้วก็ตัวนี้ขายได้700,000นะครับ ตัวนี้ก็จะขายได้อยู่600,000นะครับ รวมๆแล้วก็ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็จะได้อยู่ประมาณ4 ล้าน 3แล้วนะครับทุกคน เนี่ยแบบเนี้ยมันพลาดได้ไงอ่ะ พลาดไม่ได้นะครับ น่าเสียดายนะครับ แล้วก็ไอ้แต้มทัวร์ลีกนี่สามารถเอาไปแลกนักเตะได้อีกนะครับ คือไอ้การ์ดแดงเนี่ย คือแลกเป็นการ์ดแดงครับ แต่มันก็คือแต่ละตัวเนี่ยมันได้400,000เลยนะ ตีเป็นเลขกลมๆเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้ก็400,000นะทุกคน แล้วถ้ายิ่งมีเยอะๆนะครับ ก็เอามาแลกตรงนี้ได้อีกนะครับ แลกไปเรื่อยๆครับ เหมือนปั๊มตังค์อ่ะ แล้วเนี่ยผมก็แลกไปหลายอันแล้ว แล้วผมก็ได้เอาไปขายที่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะ เดี๋ยวแลกแค่นี้พอ เดี๋ยวผมไปแลกต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปยาว เดี๋ยวทุกคนเบื่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขายนักเตะตรงนี้กันสักหน่อยนะครับ ที่เพิ่งรับมาเมื่อกี้เลย การ์ดแดง เห็นไหม เฮ้ย คูลิบารี่นี่คือผมเพิ่งไปแลกมาเหมือนกันเนี่ย ก่อนจะอัดคลิปเนี่ย คือไอ้แต้มตัวลีกอะมันไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วไงทุกคน คือ EA เขาไม่ได้อัปเดตกิจกรรมเข้ามาแล้วไง ก็เอามาแลกนักเตะดีกว่าครับ เอาให้มันเป็นตังค์ดีกว่าเนาะ ดีกว่าปล่อยให้มันสูญเปล่าครับ อย่างน้อยก็ยังได้ตังค์นะ เพื่อที่ไปซื้อนักเตะ โอเคครับ แลกตังค์ ตังค์ เอา ขายแล้วอะ ตังค์ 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 ตังค์ทั้งนั้น ตังค์ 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 แต่จริงๆอ่ะ ผมขอบอกไว้อีกวิธีหนึ่งละกันนะครับ ก็ มันจะเป็น เดี๋ยวผมจะพูดให้ทุกคนนึกภาพออกยังไงอ่ะ ก็ตอนนี้มันยังไม่รีแรงนะ ก็คือเป็นรางวัลรีแรงแหละ ที่ว่ามันแจกนักเตะไอ้พวกนี้เนี่ย ไอ้พวกการ์ดเนี่ย คือมันขายได้เหมือนกันนะ แต่คือต้องไต่แรงครับ คือไต่แรงแหละ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไง ช่างมันแล้วกัน ก็คือรีแรงแล้วก็เอานักเตะพวกนี้มาขายนั่นแหละ แต่คือช่วงแรกๆมันก็จะขายยากหน่อยเนาะ แต่พอหลังๆมา มันจะขายง่ายเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปรับกำไรนักเตะกันดีกว่านะครับ นี่ กำไร กำไร กำไรเสย โอ้โห ดูตังค์ ตังค์เพิ่มมาโคตรเยอะ ทำแป๊บเดียว100กว่า M เลย ยังไม่ได้แลกไอ้ตรงคู่แข่งดิวิชั่นอีกนะครับ ที่ใช้แต้มแรงแรกนะครับ โอ้โห เป็นไงมั่งครับทุกคน คลิปนี้เป็นประโยชน์ไหมครับ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก้าวต่อไปเราจะเดินทางไปถึง 2,000 ผู้ติดตามนะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดด้วยนะครับ นะ อย่าลืมช่วยกันกดเด้อ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคดีๆอะไรอีกก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ให้ทุกคนได้ดูได้รับชมนั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ผม OMANTIME ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดึกแล้วเนี่ย ดูเวลาอัดคลิปผมดิ จะตี 2แล้ว โอเค บ๊ายบาย